ค่ะวันนี้มาแนะนำกลองนะคะ อีกประเภทหนึ่ง เราจะเรียกว่ากลองรำมะนานะคะ ซึ่งกลองรำมะนาจะแสดงคู่กับกลองโทน อันนี้ที่ถือจะเป็นกลองรำมะนาถาดนะคะ หรือว่าเป็นรำมะนาขึ้นเป๊กนะคะ หน้ากว้างเก้านิ้ว เสียงดีมากนะคะ จะทำจากหนังวัว แล้วก็เป็นไม้กลึงแท้ทั้งท่อนนะคะ ด้านในจะสวยงาม แล้วก็กลองอีกแบบหนึ่งเราจะเรียกว่ากลองรำมะนาเหมือนกัน แต่เป็นกลองรำมะนาแบบขึ้นเชือกนะคะ แบบนี้ ค่ะ ก็จะจัดส่งตามโรงเรียนนะคะ ต่างๆทั่วประเทศ สนใจสามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้ พร้อมจัดส่งพัสดุทั่วประเทศค่ะ กลองโอท็อปของจังหวัดอ่างทองนะคะ โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ